สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านวันนี้จะนำพาทุกทุกท่านมาเที่ยวร้านกาแฟกันนะครับ การทำร้านกาแฟทุกวันนี้คงไม่ได้มีเพียงแค่ กาแฟรสชาติดีแล้วจะอยู่ได้ เพราะคำว่ากินกาแฟย่อมไม่ได้หมายความว่า กินกาแฟเพียงอย่างเดียว เพราะลำพังจะกินกาแฟก็แค่มีน้ำร้อน กับผงกาแฟและน้ำตาลครีมเทียมหรือนมสด ก็สามารถชงกินเองที่บ้านได้ไม่ต้องทอสังขารมาไกลถึงขนาดนี้ การกินกาแฟจึงหมายความรวมถึงการผ่อนคลายในบรรยากาศสบายๆแบบชิลๆ ดังนั้นร้านกาแฟใหญ่ๆจึงพากันทุ่มทุนมหาศาลในการแข่งขันกันสร้างบรรยากาศดีๆที่ผ่อนคลายให้ลูกค้าได้มาชิมช็อปแชะและส่งรูปอวดกันในโลกโซเชียล ซึ่งก็ถือเป็นการโฆษณาร้านกาแฟให้อีกทางหนึ่งโดยที่ไม่ต้องลงทุน ปรัชญาง่ายๆของการทำร้านกาแฟก็คือทำอย่างไร ให้คนวัยทำงาน คิดถึงร้านกาแฟเป็นบ้านหลังที่สาม เพราะ บ้านหลังแรกของเราก็คือบ้านที่เราอยู่อาศัย บ้านหลังที่สองก็คือที่ทำงาน ส่วนบ้านหลังที่สามนั้น จะคือที่ไหน ที่คนวัยทำงานสามารถผ่อนคลายและทำตัวตามสบายได้เหมือนอยู่บ้านของตัวเอง นี่คือโจทย์ที่ร้านกาแฟต่างๆ หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ นำไปเป็นโจทย์หาคำตอบเพื่อเรียกลูกค้า เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านกาแฟก็คือคนวัยทำงาน วันนี้แวะมาชมและชิมกาแฟที่ร้านเปิดใหม่ในสถานีบริการน้ำมันแถวแถวสวนสัตว์นครราชสีมา เป็นร้านกาแฟขนาดสองชั้น บรรยากาศรอบนอกสวยงามมีน้ำตกเย็นๆใสๆไหลเอื่อยๆ พร้อมจัดสวนหย่อมอย่างสวยงาม และภายในร้าน จัด แต่งได้อย่างเรียบง่ายสบายตา ชั้นบนเป็นห้องประชุมเล็กๆที่สามารถประชุมได้แบบสบายๆ โดยมีกาแฟและเบรกให้บริการ ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่สุดยอดของร้านกาแฟ ถ้าร้านกาแฟหรือร้านค้าทั่วไปสามารถเนรมิตบ้านหลังที่สามให้คนวัยทำงานได้ ก็ถือว่ามาถูกทางแล้ว ทุกวันนี้การกินกาแฟจึงไม่ได้มีความหมายว่ากินกาแฟธรรมดาอีกต่อไป จะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายมากกว่ากาแฟธรรมดา เพราะในถ้วยกาแฟแต่ละแก้วที่เราดื่มไป มันบวกค่าต่างๆไว้อีกมากมายที่เราเต็มใจและพร้อมจะจ่าย เพื่อซื้อความสะดวกสบาย ลิ้มรสความผ่อนคลายมากกว่าค่ากาแฟเพียงอย่างเดียว ดังนั้นกาแฟแก้วนี้จึงมีรสชาติดีกว่ากาแฟที่เราชงเองที่บ้าน จริงไหม?